กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะครับผมจาก store ไต้หวันเปิดจริงแล้วนะฮะ official แล้วก็ จะโหลดก็ต่อ VPN ไต้หวันนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะทักไปที่เพจแอดมินคอมบริการนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะครับผม มา เนี่ยลายเส้นการ์ตูน artwork กับสวยเท่นะฮะแต่พอมันเป็นตัวละคร <laughs> มันตลกตลกครับผมดูดิ แต่งานดีนะวางแผนเล่นสนุกสนุกครับมี skill แบบอลังการอยู่นะครับผม นี่ครับผม ภาษาไหนไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดเนาะ นี่ฮะเสียเข้าไป ก็จะเป็นเกมจัดทีมต่อสู้แล้วก็มี skill นะ ก็มี cutscene นะผม นี่ทันสมัยนะฮะแต่ตัวละครมันแปลกๆนะผม เนี่ยอย่างเงี้ยงาน artwork อย่างเงี้ยสวยนะครับผม เนี่ย แต่พอมันเป็นตัวเล็กๆมัน ยังไงไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย ก็นี่ครับแต่ว่า skill ท่าไม้ตายนี่สวยจัดนะฮะ นี่เราเป็นหอกตัวนี้นะครับ แจกตัวแรกของเรานะฮะ อ๋อมันประลองกันนี่หว่าโถเอ้ยนึกว่าสู้จริงจังนะ เหมือนอาจารย์กับลูกศิษย์อะครับผมนี่ของจริงแล้ว เราคือตัวหัวม่วงเมื่อกี้นะครับ หัวน้ำเงินนะฮะ คล้ายๆจูล่งเลยนะ นี่แล้วก็มีผู้ช่วยผู้หญิงหนึ่งคนนะครับผมลั่นกองศึก ภาพแม่งทำแบบเท่ดีเนาะ นี่เป็นตารางนี้นะผมเนาะ จะมีคูณ1นะครับคูณ2 auto อะไรเงี้ยมันจะมี auto ถ้า auto ได้ก็ต้องพลังงานเยอะๆครับผมพลังเรา CP พลังทีมทุกอย่างนะใส่ของก็ auto ได้สบาย เนี่ยแล้วมันไวด้วยครับผมเห็นไหม ผู้ชายจะแทงทะลุเป็นแนวเส้นตรงได้ครับผม เดี๋ยวรอ ulti ulti อยู่ขวามือยังใช้ไม่ได้ครับผม เสียบไปก่อน อันนี้ก็ต่อยไปก่อน ตามจริงเรามาเสียบข้างล่างก็ได้นะ เนี่ยเอ้ยเดินไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวใช้อันตีก่อนนะผม เนี่ยมันจะเป็นตารางเงี้ย ตามจริงเรามาอยู่ตรงข้างล่างนี้ได้ปะ ยกเลิกก่อนนะ ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรครับใส่ไปข้างหน้า คือเล่นง่ายครับไม่ต้องแปลก็ได้เล่นง่าย ค่อยไป up skill up นู่น up นี่นะเดี๋ยวเขาก็สอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นเพลินๆอีกเกมหนึ่งเลยนะ นี่แล้วก็เอาผู้หญิงไปลุมนะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมบรรยากาศเกมนะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้กันด้วยนะครับผม เกมนี้เปิดจริงแล้วนะเล่นได้ยาวๆเลยนะถ้าใครจะเล่นชอบแบบแนวนี้ ภาพน่ารักน่ารักสวยๆนะ งาน artwork แนวจีนนะฮะ เหมาะสำหรับคนชอบหนังจีนนะครับผมเนี่ย มันเล่นง่ายผมดูแล้วนี่นะ เริ่มมาให้อัพตัวละครเราดูดิตัวละครมันเยอะมากนะอันนี้คือตัวกากๆของเราอยู่เลยนะ ดูไอคอนดีๆนะฮะอันที่3ให้อัพนะครับผม เวลนะฮะก็นี่ด้วยเช่นกัน นี่นะอันที่3เกมไหนก็แล้วแต่ครับสมัยก่อนมีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น <laughs> เราก็เล่นจนชินอะเนาะ อันนี้จะเป็นแท้งอันนี้เป็นดาบอันนี้เป็นเวทมั้งเนี่ยเอ้ยนี่เป็นอะไรสายอะไรจะมีบอกอยู่นะ สายธนู นี่ กวนอูก็มีเฮ้ยเป็นเรื่องสามก๊กว่ะเฮ้ยนี่แบบกวนอูนะฮะกวนอูฝั่งซ้าย artwork อย่างสวยนะฮะดู พอเป็นตัวเล็กๆคือน่ารักครับ ม้าตัวเล็กจัดอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้โจโฉครับอันนี้เท่นะครับผม อันนี้เตียวครับอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ขี่โอ้โหขี่เสือเท่มาก อันนี้ก็เท่โอ้ยแต่ตัวละครแต่ละตัวเท่นะครับผม ดูดิอันนี้ห่องตรงนะครับผม จำได้ โอ้นี่ก็เท่ อันนี้ต้องลิโป้นะฮะจำได้เลยนะฮะ <laughs> ไปลุยต่อนะครับผม ไม่รู้จะเปิดกระชาได้ตอนไหนนะ รันกองรบนะครับผม นี่ก่อนที่ข้าศึกจะแปรทัพ เราต้องเสียบก่อน อ๋อได้แค่2ตัว แล้วอัพเวลมาแล้วนี่มันกระจายทัพแล้ว ตีธนูก่อนดีกว่าครับผมเสียบ ไม่ตายครับมันจะมีหลอดเลือดให้ดูว่าตายไม่ตายเนาะ ดูง่ายครับเห็นไหม มันจะมีหลอดเลือดแดงๆถ้าถึงตัวเอ้ยอันนี้ตายอันนี้ตายไหมอันนี้เหลือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ตาย อ้าว กดยกเลิกมาตรงนี้ก่อน หมัดมหาปลัยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงหมัดชุดเปี้ยงนะเรียบร้อย อันนี้นกหงเพลิงเสียบสี่แฉกเลยนะผม เดี๋ยวเราออโต้น่าจะไวกว่านี้ นี่ไปเลยครับ ตัวนี้น่าจะเก่งนะ อ้าวอันนี้ <laughs> ผู้ช่วยเรานะครับผมมีผู้ช่วยในระหว่างทาง โอเคนะเยอะมากนะเดี๋ยวเอาตัวเพจไปอยู่ตรงเอาแทงตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ไปอยู่ตรง ระยะที่ อันติใช้ได้เนาะ อันนี้กันไว้ อย่าให้มันมาถึงแถวซับแล้วตัวซับฮิวเราได้นะ วิโดนแล้วเฮ้ย <laughs> มันล้อมหมดเลยอะ ตอนนี้เราใช้ท่าไม่ตายโอ้ยังครับผมยัง เสียบธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวฮิวเราก็ฮิวตัวมันเองอยู่แล้วนะ ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายตายหมดแล้วอะ ต้องเอาอันนี้ออกมา ตายก่อนใช้นะครับผม ไปเยี่ยงเนี่ยเรียบร้อย ผ่านง่ายๆเลยครับ เฟสช่วงแรกไม่มีอะไรยากครับผม อัพแค่2ตัว เอาแล้วครับเข้าไปที่ป้อมแล้วนะครับไปที่เมืองนะครับผมเนี่ย นี่มี โหมดอะไรเปิดมานะครับโอ้นี่ไงเล่นนิดเดียวเปิดกระชาแล้วครับ น่าจะเป็นใบกระชาฟรี ที่ได้ทุกคนนะฮะ อ๋อแจกตัวฮิวตะกี้ นี่เราต้องไปอัพเลเวลด้วยนะตามจริงอ่ะนี่ครับเป็น quest นะฮะนี่ ทำ quest ใช้มือตาม quest ด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้ว่า quest มันคืออะไรแล้วก็แปลๆเอานะครับผม อัพต่อ3ตัวรวดนะฮะ โอเค ออกไป อัพที่4นะช่องที่4คือเหมือนขอบนะฮะเนี่ยทำดาวนะฮะ เหมือนทำขอบแล้วทำ2ดาวเห็นไหมได้เศษตัวละครฟรีซ้ำมาทำขอบทำดาวนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวที่หาง่ายๆก็คือตัวระดับกลางๆเนาะ เอาละครับเข้าประตูเมืองแล้ว ก็มีแม่ทัพประจำเมืองอยู่นะตรงนู้นมีหนวด ไม่น่าจะยากเรามีฮิวแล้ว จัดทีมต่อสู้เนี่ยวางแผนการรบ อย่างแจ่ม เป็นแนวสามก๊กด้วยนะเนี่ยไม่ใช่อะไร นี่แล้วตัวฮิวโจมตีไกลได้ด้วยนะ อุ้ยเราต้องรีบไปช่วยนะเมืองไม่ใช่เข้าเมืองศัตรูนะต้องรีบไปช่วยเมืองเรานะ ช้าไม่ได้ โดนโจมตีอยู่ เอา นี่ก็ได้วะ ต่อยทะแยงมุมได้นะตัวนี้ ทันเปล่าครับผม เหมือนเป็น quest ที่เรารีบไปนะ ไอเราก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ย เอาละผม ไปยัง ไม่ตายฮะ ไม่ตายโอ้ยตายแล้ว จบ turn ยังไงวะ นี่ฮิว นะผม ไม่เป็นไรทหารประตูเมืองเรายังแข็งแกร่งอยู่นะครับนี่ ดูลุมยับเลย นี่เราเดินไวอยู่นะฮะ หมัดพีกษัตริย์ดาวตก เรียบร้อย น่าเล่นครับ สนุกดี เอ้า เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะ ขอมีตัวฮิวนี่สบายจัดนะ ผ่านโคตรง่าย รักษาเมืองไว้แล้วนะผมแล้วก็ กดตรงนี้ครับ มีให้เปิดกระชาเพิ่มอีก โอ้โห ได้ตัวอะไรอ่ะ ได้ตัวม่วงมาครับนี่ โคตรเท่นะครับผม นี่ฮะ อัพต่อนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันลองไปเล่นดูนะฮะสนุกมากนะฮะสำหรับ เซิร์ฟไต้หวันเปิดจริงแล้ว Official รัฐด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ